อย่าลืมติดตามช่องน้อง BM กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบก็ติดตามแล้ว สวัสดีครับ วันนี้น้อง BM จะมาทำอะไรครับ จะมาทำอะไรครับ
ว่าที่
ไม่ใช่วาดรูประบายสี ตอนนี้น้อง BM เขาก็ไปเรียนแล้วนะ เข้าอนุบาล1ใช่ไหมครับ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อย ชื่อเด็กชายอะไรครับ
นี่ใจนาวินครับ
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลบุตรเสียงครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ที่เล่นชื่อน้องเบียนครับ
โอ้โห เก่งมากเลยอะ แล้วคุณครูชื่อคุณครูอะไรครับคุณครูประจำชั้น ชื่อ ไม่รู้ ครูคุยกับอะไร
กับคุณจุ๋ม
กับครูจุ๋ม น้องบีเอ็มกี่ขวบแล้วครับ ไปเรียนเนี่ย จะ4 ขวบแต่ยังนะคะ ตอนนี้3 ขวบ 8 เดือนนะคะ ยังไม่4 ขวบนะ น้องบีเอ็มมีสัตว์ประจำตัวที่โรงเรียนคืออะไรนะ แพนกวินใช่ไหม ตอนนี้น้องบีเอ็มเขาก็กำลังเรียนเรื่องระบายสีอยู่นะคะ แม่ก็เลย
แกะเลย
ได้เดี๋ยวรอก่อนครับ ก็เลยให้น้องซื้ออันนี้เป็นเหมือนพวงกุญแจมาให้น้องบีเอ็มระบายสีนะคะ แล้วสัญลักษณ์ที่น้องบีเอ็มได้ที่โรงเรียนก็มีเพนกวินในนี้มีด้วย เดี๋ยวแม่ดูจะระบายคนละตัวกับน้องบีเอ็มใช่ไหม โอเค เดี๋ยวแม่แกะให้
อันนี้เอาไว้บ้างใช่ไหม เอาไว้บ้างเหรอ
เอาไว้ระบายสีแม่ก็ยังไม่เคยเปิด นี่เพนกวิน น้องบีเอ็มเอาอะไรครับ มีรถนี่ แล้วก็มีเครื่องบิน มี รถถัง
เอาละขัง
เอาน้องบีเอ็มเอารถถังได้ แล้วก็มีสายผูกด้วยนะ เดี๋ยวแม่ให้น้องบีเอ็มระบาย โอเค เอาสีอะไรครับ
สีม่วงครับ
เอาสีม่วง โอเคครับระบายเลยรถถังสีม่วง แม่ระบายเพนกวินก่อน โอ๊ยระวัง ระวังมันหยดใส่นะ อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช้ ใช้มือจับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมน้องเอ็มทำอะไรอ่ะ
เอาหมวกสีอะไรอ่ะเพนกวินอ่ะ
อ๋อเอาสีใส่เหรอ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวต้องรอให้แห้ง ระวังหยดใส่มือนะคะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ ศิลปะไม่มีผิด จะปิดบอกแม่นะ เดี๋ยวแม่ปิดให้นะครับ เพนกวินสีฟ้า
อันนี้ของแม่
นี่ เป็นเหมือนการระบายสีนะคะ ที่เราจะบีบลงไป
อ๋อแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็สวยใช่ไหม
ใช่ แต่จริงๆก็น่าจะโชว์ฝั่งนี้แหละมั้งพ่อ
เฮ้ย มึงเยอะตรงเนี้ย
พอแล้วลูกเต็มแล้วไปตรงอื่นนี่
โอ้ยเต็มแล้ว เยอะเกินไปเดี๋ยวมันไม่แห้งนะ พอแล้วไปตรงอื่นบ้าง
ต้องเคาะเคาะ
ไปรูอื่นบ้าง
เอาแค่เต็มไหมลูก พอเยอะไปแล้วอ๋อโอเค เอาแค่เต็มพอแล้วครับ
เอาแค่เต็มเต็มพอนะครับ
เอา ช่องละสีได้พอแล้วลูกเต็มเต็มพอแล้ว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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฮะปิด
เอาสีอื่นบ้าง
สวยสวยสวย
อ่ะ
มันเต็มเกินไปอ่ะสีเอาสีอะไร
มันล้น
เอาสีอะไรเอาหยิบเอา
จะไปโดนนะเดี๋ยวเลอะเสื้อ
ระวังรถเสื้อผ้าด้วยนะ
น้ำมันว่ามึงเหมือนลิปสติกเอาไว้ทาปากเลย
เอาเลย
<laughs> ลิปสติกใครอ่ะ
ลิปสติกทาปากเลยเหรอ
มันคล้ายๆเนี่ย
อ๋ออ๋อ <laughs> คล้ายๆคล้าย
แล้วน้องบีมจะเอาตัวเพนกวินที่แม่ระบายไปติด
ๆเอาระบายต่อเร็ว
ไอ้นี่ปะ ไปติดกระเป๋าตัวเองปะ เอาไหม
บีบเข้าไปตามช่องที่ว่างๆอ่ะลูกเออแค่เต็มก็พอแล้วลูกพอพอพอเดี๋ยวล้นพอแล้วครับพอแล้วอ่า
ไม่เอา ไม่เอาล้นลูกถ้าล้น
สวยแล้ว สวยแล้วนั่นแหละอันไหนอันสีส้ม
มันจะไม่สวยหรือเปล่า
พอ
เท้าเพนกวินเอา
อีกนิดนึงลูกอีกตรงนี้ตรงนี้อีกนิดนึงเห็นว่าตรงที่มีที่ว่างโอเคพอ
สวย
เอ
ขอบขอบด้วย
ได้
สีเหลือง
เฮ้ย มึงทำสีม่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกนิดหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับน้องบีเอ็มเขาก็ยังเด็กนะคะ
เอ้ยมึงล้มเกินไป
เฮ้ย
ไม่พอแล้วพอแล้วลูกเอา
อ่ะ
หนูก็ไปอันอื่นมั่งนี่ไปอันอื่นมั่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปอันอื่นมั่ง
แล้วมันสวยอยู่ไหม
สวย
เดี๋ยวก็น้องบีเอ็มเพิ่งทำครั้งแรกไงครับก็อาจจะยังไม่เก่งไง ระบายสีกันบ้านก็ยัง
สงสัยอันนี้มันสีส้ม
พอ พอพอมันล้นลูกพอเขี่ยไปทางอื่นนี่เขี่ยไปตรงอื่นนี่เออนั่นแหละ มันล้นก็เขี่ยไปตรงอื่นลูกพอพอพอแล้วนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นกำลังสวยเลยลูก
เอ๊ะ สวย
เดี๋ยวของแม่เบนซี่นี่
แม่เว้นโตแล้วนะคะก็เลยไม่ออกนอกเส้นนะน้องบีเอ็มก็ยังเล็กอยู่โอ้ยแต่สีสวยนะเลือกสีสวยจังเลย โอ้โหจัดเลยอ่ะ
พอพอเขี่ยเอาลูกมันเต็มแล้วไม่ต้องบีบ พอพอไม่ต้องบีบเขี่ยเอาอีกเออ
เขี่ยเอาต้องแม่ขอสีส้มบ้างได้ไหม ไม่ <laughs> อะไรอ่ะ
เอาแล้วเปลี่ยนสีมั่งพอแล้วลูกไม่เอาสีอื่นเหรอ
อะไรขี้หวงอ่ะ
เอาหลายๆสีถึงจะสวยเอาให้เต็มช่องก่อนลูกทำแล้วอ่ะเออ พอพอไม่ต้องบีบแล้วครับ โอเค อ่ะเอาให้แม่ให้แม่ไป
อุ้ย ถูกปาดหน้าอุ้ย
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ มือออกเอามือออกเดี๋ยวมือเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
เอา อ่ะได้ไม่ผิด
เดี๋ยวไปล้างมือใช่ไหม
อืม
จ้ะเดี๋ยวไปล้างมือ
เอาสีฟ้าของแม่
ได้สีฟ้าก็ได้นั่นเอาช่องที่ว่างๆนะลูก ที่มันมีช่องว่าง ใส่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกนิด
ของแม่จะโอ้ยสวยสวยสวย
พอไม่ต้องบีบเขี่ยเอาใช้เขี่ยเอาใช้หัวปากกาเขี่ยเอา
เออเขี่ยเขี่ยกวาดให้ทั่วๆเหมือนที่คุณครูบอกอ่ะ
กวาดให้ทั่วๆใช่ใช่ กวาดให้ทั่วๆ
ใช่ไหมคุณครูบอกน้องบีเอ็มให้กวาดทั่วๆใช่ไหมครับ
ตรงนี้จ้ะ
ใช่ไหมตอนคุณครูสอนระบายสี
อ๋อพอแล้วลูกพอไม่ต้องบีบแล้วครับใช้กวาดเอา
เออเราต้องมาฝึกทักษะการใช้
นี่ของแม่ ใช้มือใช่ไหม
สวยไหมของน้ำเวียมมา
ใช
เราฝึกให้
่
ของน้ำเวียมสวยไหม
เด็กใช้มือ สวยครับ
สวยครับ
ของน้ำเวียมจะออกสวยกว่านี้
พอแล้วครับเอาตรงช่อง
ออกสวยไปนี่
ยังเหลือช่องว่างอีกนี่
<laughs> ออกเส้นหรือเปล่า
ยังเหลือช่องว่างช่องว่าง
น้องเบียมหมายถึงออกเส้นหรือเปล่าไม่ใช่ออกสวย
ช่องว่าง อ๋อพอเนี่ยมันจะมีช่องว่างเอาให้หมดลูก
อืม น้องเบียมชอบจังเลย
แล้วเดี๋ยวรอแห้งแล้วมาดูกันกลับหน้ามาดูใช่ป่ะ
อยู่ตรงนี้ด้วยมันจะได้มันเอา
ใช่ไหมแม่พอแห้งแล้วเราก็พลิกมาดู
น้ำ
ไม่รู้ว่าเขาพูด
มัน บีบตรงนี้ด้วยมันจะได้
ไม่พ่อ
แล้ว
นี่ไง
พอมันก็จะเป็นรูปอย่างนี้ไงก็สวยๆไง
อืม สีฝั่งนี้เข้มกว่าสีฝั่งนู้นมันจะไม่ค่อย้เข้ม
พอแล ว
โอ้โห
เกือบเต็มหมดยัง
อย่าง
เฮ้ยทำดีๆเอาหลุดแล้วน่ะ
ขอโทษค่ะคุณแม่
แม่เช็ดหน่อยแม่
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเอาทิชชู่
เดี๋ยวแม่ไปเอาทิชชู่ก่อน
แม่ว่า
เรื่องสีบ้างไหม
เช็ด
น้องบีเอ็มต้องระวังหน่อยนะครับอ่ะนี่นะ
น้องเรื่องยังสีเป็นสีเขียวปะ
ได้
ได้ตรงไหนที่ว่างๆก็จิ้มลงไปนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้
พอไม่ต้องบีบแล้วบอกเขี่ยเอาอีกเขี่ยเอาหัว
เฮ้ยขอโทษ
เหมือนระบายอ่ะเหมือนระบายอ่ะลูก
ถูๆเอา หัวระบายสีอ่ะ
เหมือนระบายสีไม้เราไม่ต้องบีบละเราไม่ต้องจับละ
มันล้นแล้วไงใช้เขี่ยเอาลูก
เออ
โอ้โหยืดยาวอย่างกับชีสแฮมเบอร์เกอร์
<laughs>
เขี่ยมาทางนี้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 
เออเราไม่ต้องบีบแล้วนะ
พอไม่ต้องบีบลูก พอเต็มแล้วพอแล้วพอแล้วมาตรงอื่นมั่ง
สวย
ครับนี่ยังเหลืออีก
<laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเด็กๆคนไหนมีไอมีจามบ้างคะเนี่ย มีใครป่วยไหมน้องบีเอ็มไปหาคุณหมอมาใช่ไหม
น้องบีเอ็ม
นี่พ่อเช็ดให้ก่อนแป๊บหนึ่ง
มีใครไปเรียนแล้วยังร้องไห้อยู่บ้างไหมเอ่ย
น้องบีเอ็ม
<laughs>
<laughs> น้องบีเอ็มร้องไห้ตลอดเลยทุกวันเลย ไปเรียนจะ 1 เดือนแล้วยังร้องไห้อยู่เลย
นี่สีเหลือง สีเหลืองสวยปะ
เอาลองระบายดูสิสวยปะ
นี่ไม่ใช่อะไร โกกเนี่ย
ก
น้องบีเอ็มเห็น
ดใส่ช่องว่างนะจะเต็มละ
น้องบีเอ็มเห็นน้องบีเอ็มเห็นว่าหน้าตามันแบบนี้นี่เอง
เออกดใส่ตามช่องว่างๆไงลูกช่องที่ไม่มีสีอ่ะ พอพอพอล้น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 
ล้นแล้ว
พอพอล้น
น้ำมันไปตรงนี้ด้วยมันจะได้สวยกว่านี้
อ้าวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะระบาย
สวย
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกไม่ใช่เหรอ
อ๋อยังเหลือตรงนั้นเอาตรงนี้เป็นสีอะไร
นี่ นั่นแหละสีนั่นแหละ
เอาสีเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาสีนี้เหมือนเดิม
นี่ตรงรูเล็กๆนี่นะ
ของแม่
สีสันหลากหลาย
ตรงนี้ก็ โอ้ยอย่าลบอย่าลบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ของน้องบีเอ็มก็สีสันหลากหลายกว่า
พอแล้วพอแล้วลูกอันนี้นี่เหลือช่องเล็กๆเนี่ยยาวๆอ่ะ
เรนโบว์ ไอ้ข้างในพอแล้วลูกมันพองแล้วอ่ะเดี๋ยวมันล้นแล้วมันจะไม่สวยแล้วนะ
เออนั่นแหละ
รู้ป่ะ
สวยแล้วตรงเนี้ยมันเต็มแล้ว
อันนี้เอา กระจกสีอะไรดี กระจกสองคู่ยังไม่มีสองคู่
สวยไหมคะเนี่ยพอหรือยัง
พอแล้วลูกหลายสีแล้วเริ่มสวยแล้ว
พอแล้วเหรอ
ครับเอ๊ะเป็นขึ้นมาเป็นเสร็จแล้ว
หันมาหน่อย
นี่ของน้ำเริ่มเสร็จแล้ว
โอ้น้องยังเสร็จก่อนแม่อีก
โอ้ นี่ของแม่เบนโอ้สวยงามพอแล้ว
โอ้ยพอแล้วน้องบีบหมดไม่ได้แล้วลูก
ของน้อง มันล้นแล้วลูกพอแล้วมันผสมกันเนี่ย
เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวมันไม่สวยแล้วนะ
ของน้องบีเอ็มมันผสมกันแล้วเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยดูเลอะติดโต๊ะเลย
มันจะเป็นแลมโบหกหมดแล้ว
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
หกหมดแล้วลูก
เดี๋ยวของน้ำเริ่มสวยกว่า
บอก
ก็พ่อบอกแล้วไงน้องยิมไม่ฟังพ่ออ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวมาดูอีกด้านกัน
โอเค
อ่ะเหลืออีกสองตัว
เหลือสองตัว
คนละตัว
น้องบีเอ็มเอาอะไรเอารถเหรอ
ไหนดูพ่อดู
น้อง เริ่มเอาเครื่องบินหนีลบหนีนะ
อ่ะ รถให้แม่ไป
เอ้ยให้น้องเวียมเอา
เอาอันนึงเอาอันนึงให้แม่อันนึง
ลง ลบลบ ลบลบ
เอารถเหรอ
รถมันอันใหญ่หนูเอาเครื่องบินไหมอ่ะ
เออเครื่องบินมันอันนี้เอารถให้แม่เนาะโอเคไหม
ไม่เอา
แล้วแต่นะแล้วแต่เลย เดี๋ยวไม่สวยนะ โหดูสีมันปนหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรอะ
น้องพี่เอ็มเมอร์
น้องบีเอ็มยังเล็ก
ขอโทษค่ะได้ดู
ไม่เป็นไร
โอ้โหในน้องพี่เอ็มดูดสีเข้ามาในหลอดด้วยเนี่ยลูก
สวย
เอาสีไปผสมกันนี่ลูกเอาช่องที่มันไม่ได้ใส่ลูกครับ
เออเอาไปใส่ช่องอื่นดิช่องนั้นมันเต็มแล้วว่ะ
เออไปใส่ช่องที่มันไม่มีสีลูก อย่างนั้นสีมันก็ดูดกันผสมกันหมดลูก
ใช่แล้วก็ระบายอันอื่นไม่ได้
เออแล้วก็ทำอื่นไม่ได้แล้วไม่สวยสีมันผสมกัน
น้องเบ้นอยากให้มังแมงเอาแตงอ่ะ
อวตารคืออะไรอะ ฮะ อวตารคืออะไร
พอพอพอ
อะไรคืออวตารบอกแม่ดิ ฮะ
ใกล้จะเสร็จแล้วงานน้องเวียมเนี่ย
อืม
อืม
โอเคแต่ชอบก็ดีแล้วไม่เป็นไรอะ ต้องซื้อมา2ชุดแม่ <laughs> ให้น้องไปชุดหนึ่งแล้วแม่ก็เอาชุดหนึ่ง
โอ้โห
อย่างนี้สีมันดูดกันหมดไง
ชุดอวตารเขาอะ
พอสีมันดูดกันปุ๊บมันก็ สีผสมกัน
สีนี้หมดแล้วอ่ะ
ไหน
ก็น้องเบียมบีบจนหมดเลยอ่ะ
แต่น้องบีมทำหมดจ้า
เสียใจ อ่ะ
แม่ต้องเสียใจไม่ใช่น้องบีเอ็ม
เทออกมาเนี่ย
ก็หยิบออกมาตีลูกเททำไมล่ะ
ระบาย ใส่สีตรงที่มันยังไม่มีสีนะลูกอันที่มีสีแล้วไม่ต้องไปใส่
เข้าใจไหมครับ เขาให้สีมาเหลือเฟือมากเลยนะแต่น้องบีเอ็มใช้แบบโหดมากอ่ะ
น้องเบิ่มใช้น้ำโบกอยู่แล้วอ่ะ
ใช้ตรงที่มันไม่มีสีนะลูกตรงมีสีแล้วไม่ต้องไปทำเขาแล้วนะ โอเคใส่ไปเรื่อยๆพอไปตรงอื่นมั่ง
อันนี้สีฟ้า
เองต้องบีบแล้วก็เช็ดก่อนจะได้สีไม่ปนกัน
ต้องสังเกตแต่แม่เป็นก็ลืมสังเกตไง
น้ำเบิ่มสังเกตเลย
เพนกวินเลยเลอะไปหน่อย
น้ำเบิ่มสังเกตอู้สวย
สังเกตอะไรก่อน สังเกตอะไรก่อนเราอะเราเป็นคนทำเลอะเราสังเกตอะไรก่อน
น้ำมันสวยกว่า
อ้าวแต่ไม่ยังไอ้ตรงอื่นมั่งตรงที่ไม่มีสีเอาให้หมดเลยลูก
โอ้โหขิงด้วยนะ น้องเบียมสวยกว่า
พอพอพอเดี๋ยวล้นพอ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 ไปตรงอื่นนี่ลูก
อุ๊ยอยากได้สีเหลืองอ่ะ
ให้แม่เอาให้แม่เลยพอแล้ว
ตรงนี้อีกนิด
ใส่สีอื่นดิใส่สีอื่นดิ ใส่สีอื่นดิโอเคอันนี้ไม่ผล
แล้วขางของผมสวยไหม
สวยครับโอ้หลากสีอยู่นะ สวยใช้ได้
นี่น้องๆ ใครอยากแบบว่าฝึกระบายสีเล่นอันนี้บีบง่ายอยู่นะคะใหญ่อยู่
แล้วก็มี
ก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะ สีสวยเลยเป็นพวงกุญแจได้ด้วย
ครับ อ้าวแล้วไหนพ่วงเขาวะ
นี่ไง
อ้าวแล้วไหนรูอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเขามีรูให้ใช่ป่ะ
ใช่เขามีรูให้ รูอัด
ทุกทีอันนี้หมกเหมือนกันอ่ะ
เราต้องรอแห้ง
อันนี้หมกเหมือนกันผม
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่พ่อ
เนี่ยนะ
ใช่แล้ว เป็นพวงให้เอามามัด
ใช่ไหม พวงกุญแจ ก็จะมีที่ร้อยอยู่ตรงหัว
น้องไม่ปิดสักอันนึงเลยอ่ะ
นี่ไงร้อยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วพ่อ
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ป่ะ
ใช่ตรงหัว
อันนี้เข้า
ตรงห่วงดิ
อ๋อเหรอ
เอาห่วงหมุนเข้าไปดิ
อันนี้ก็หมกเหมือนกันเนี่ย
เอาเสร็จย่างรถ เดี๋ยวต้องเปิดมาดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
รถโหดมากเลยอ่ะ
นี่น้องบีเอ็มทำสีผสมเปอะปะไปหน่อยเลอะเพนกวินหมด โอ้รถถังแลมโบ พอแล้วลูกเต็มหมดแล้วพอแล้วลูกมันจะล้น
อุ้ย ตรงนี้
เนี่ยมันเต็มจนล้นแล้วเนี่ยพอแล้วลูก
อืม
พอแล้วบีเอ็มพอแล้ว นี่ของแม่เบน อันนี้ไหวตัวทันละสีไม่ปน
<laughs> เมื่อกี้ไหวตัวไม่ทัน สีเป๊ะเลย
ไม่มีอะไรให้วาดและวาดเล่นไปก่อนละ
ไม่วาดเล่นอะไรก็
พอแล้วเก็บไว้เดี๋ยวเพิ่ม
เอากระดาษเขาอยากได้กระดาษมาวาดเล่นแม่
เดี๋ยวแม่เอากระดาษให้โอเคปะ
มานี่
อันนี้สวยผมงาม
ผลงานน้องบีเอ็มโอ้โหไหลเยิ้มเลย
<laughs> พี่บอส เอากระดาษ A4 ให้น้องหน่อยครับอันนึง
อ๋อเรียงกันไว้ก่อนเดี๋ยวเอาของแม่อีกอันนึง
น้ำแบบไม่วาดรูปเล่นดีกว่าน้ำมันโตแล้ว
เอาตัวแล้วโอ้โห
โอเค
ขนาดตัวแล้วนะเนี่ย
อันนี้สวยไหม
สวยครับเดี๋ยวรอของแม่เบ้นอีกหนึ่งอันจบครบแล้ว
แม่แมง เอาสีชมพูบะ
เ
ไม่เอาแล้วครับ
ดี๋ยวแห้งแล้วเรามาดูกันเลย
น้ำมันมากิน
นี่ ใครสวยกว่ากันน้องพี่เอ็ม โอ้ยขึ้นเลยเดี๋ยวกระจกแตก
น้ำมันสวย
อ๋อน้องพี่เอ็มสวยแล้วของแม่อะให้แม่กี่ดาวคุณครูให้ดาวใช่ไหมเวลาระบายสีอะ
ของแม่ดาวเดียว
แล้วของน้องพี่เอ็มอะ
ของแม่ดาวเดียว
ของน้ำเบื้องสองดาว
อ๋อของน้องบีเอ็มสองดาว
โอ้ เด็กๆให้แม่เป็นกี่ดาวให้น้องบีเอ็มกี่ดาวกันคะเดี๋ยวตอนแห้งแล้วมาดูกันอีกทีเนาะโอเค
ใช่ลูกขังของเราทำไว้คุย
โอ้ไอด้วย
แล้วตรงไหนถึงจะผ่าน
ต้องรอเดี๋ยวมันก็แห้งเราต้องตากพัดลมไว้ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนแห้งกันนะคะ ดูถึงตอนแห้งหรือยังคะ
ถึงแล้วครับ
อย่ามือจับเลอะนะ
ลองดูสิ
อันไหนของใครค่ะ อันไหนของน้องบีเอ็มชี้
อันนี้
กับ อันนี้ไม่ต้องจับไม่ต้องจับยังไม่แห้งดีครับ อันนี้กับอันไหนชี้ อันไหนของน้องบีเอ็มที่น้องบีเอ็มทำอ่ะ
อันนี้
อะไร <laughs> มั่ว วางให้เพื่อนๆดูก่อนชี้วางให้เพื่อนๆดูก่อน
ผมอยาก ผมอยากได้อันนี้สวยๆ
นั่นแหละรู้แล้วชี้ให้เพื่อนๆดูก่อนอันไหนน้องบีเอ็มทำ
อันนี้
เหรอกับอันไหน
กับอันนี้
แล้วอันไหนแม่ทำอ่ะ
อันนี้
เหรอ <laughs> น้องบีเอ็ม มั่วตลอดเลยอ่ะ
นี่ก็น้ำมันเชือกผม
อันนี้ที่น้องบีเอ็มทำนะคะ
ไม่ใช่
โอเค
อันนี้ผมไม่ทำ
โอเคแม่ทำก็ได้ อันนี้ที่แม่ทำนะคะ <laughs> นี่ข้างหลังมันมองไม่สวยใช่ไหมน้องๆแต่เดี๋ยวดูข้างหน้านะสวยมาก ไม่รู้เห็นไหม
ไม่ช่วย
เห็นไหมพ่อ นี่สีสวยมากเป็นสีรุ้ง
หรือว่าน้ำเยี่ยมเอาดีกว่า
ที่วัวพอแม่บอกว่าของตัวเองสวยปุ๊บจะเอาเลย นี่แล้วก็เป็นรูปรถให้พ่อซูมที่น้องบีเอ็มทำดูเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่
นี
อันนี้ขอ่งแม่ท
อ๋อของแม่โอเค
สวยอยู่นะ
อันนี้ของน้อง
ของน้อง
แล้ว
บีเอ็ม
บีเอ็มสวยอยู่นะ
อันนี้ ที่แม่ทำอ่ะมัน
ไม่ใช่ของน้องบีเอ็ม
อย่าเสียงดังครับอันนี้ที่แม่ทำอ่ะมันบางไปหน่อยมันก็เลยอันที่น้องบีเอ็มทำอ่ะมันบางไปหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยสวยอ่ะ
ของน้องบีเอ็ม
เนี่ย ถ้ายกขึ้นก็คือมันจะใสๆนะพ่อนะ
ทะลุ
ใช่กลายเป็นว่าของน้องของอันเนี้ยที่ทำอ่ะ หนาๆคือสวยกว่า
น้องเอ็มลองวางอีกทีแล้ว
นะ มันยังไม่ค่อยแห้งครับอันนี้มันหนาลูกต้องวางไว้ก่อน
อันนี้ก็หนาใช่ปะ
ร้อยพวงกุญแจ
นี่แล้วเขาก็มีอันนี้มาให้เป็นพวงกุญแจนะคะให้มาร้อยเดี๋ยวแม่จะร้อยให้น้องบีเอ็มยัง เล็กร้อยลำบาก แม่เองก็ยังร้อยลำบากเลยแม่ว่า
อันนี้ของแม่นี่ นี้ยังแห้งไม่ดีของแม่
ครับทำดีๆ
ของแม่ยังแห้งไม่ดี
ง้างไงง้างแล้วก็ดันดันหมุนหมุนเข้าไป
ของแม่แห้งไม่ดีเยอะ
เครื่องบินเครื่องบินบินบิน
ร้อยแค่สองอันก็พอเพราะว่าอีกสองอันยังไม่แห้ง
ใช่
เอาไปเล่นไม่ได้ เอากลับไว้ที่ ให้มันแห้งก่อน สองอันเลย ขนาดนานแล้วเนี่ยยังไม่แห้ง
มันหนาไงของเขาใส่บางๆ
นั่นแหละให้น้องเบียม
แม่แบงค์เดี๋ยวดูเสียงเพลงวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวให้น้องเบียมเล่นสองอันไปก่อน
เสียงเพลงวิ่งมาแล้ว
เอาไปแขวนกระเป๋าได้ใช่ไหม
ได้
แกวกแกวกแกวก
น้องเบียมเอาไปแขวนกระเป๋านักเรียนไหม
งั้นเดี๋ยวดูต้อง
โอ้
เอาไปแจกสาวๆไหม
<laughs> โอ้ แล้วจะไม่แบ่งแม่เลยเหรอ นี่พวกเราก็ใส่แล้วเป็นพวงกุญแจได้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ อันนี้เสียงเครื่องบินที่ไหนเนี่ย
นี่
ลองเสียงเครื่องบินยังไง เสียงเครื่องบินเป็นอย่างนั้นเหรอแล้วเพนกวินร้องไง
ไหนดูแพนกวิน
แกวกแกวก
แบ็ค
แล้วก็สองอันนี้ยังไม่แห้งดี
เพนกวินมันร้องแบบนี้อ่ะนี่มันเพนกวินหรือเป็ด นี่
น้ำมันว่ามันไม่ใช่เครื่องบินแล้วล่ะ
เหรอ
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่เด็กๆก็ไปหามาเล่นกันได้นะคะแม่เบนก็ไปซื้อมาให้น้องบีเอ็มเพราะตอนนี้เขาอยู่ในช่วงแบบ รู้จักสีระบายสีหัดใช้มือ
ไม่ใช่ มันคือวาดรูป
อ๋อโอเค นั่นแหละค่ะเขาก็จะรู้จักใช้มือนะคะช่วงนี้ยังไม่ได้เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็
ไม่ใช่มันไม่ได้เขียนกอไก่อันนี้มันคือที่วาดรูป
ใช่ก็แม่ก็บอกอยู่ว่ายังไม่ถึงเขียนกอไก่แม่ก็เลยหาอันนี้มาให้น้องบีเอ็มเล่นเพลินๆได้สมาธิด้วยนะคะแล้วก็สวย
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรนะพวงกุญแจได้ใช่ไหมครับเอาไว้เลอะมือครับลูก เป็นพวงกุญแจได้นะคะทำไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เด็กๆทำไปแจกเพื่อนๆได้ด้วยนะเป็นงานโฮมเมดนะ
ไม่เดี๋ยว
ใช่ไหมเฮ้ยหรือแม่จะมาทำเป็นต่างหูแม่ นี่ <laughs> ได้ไหม
เรา ไม่เอาได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราใส่หูเป็นต่างหู โอ้โห อีกข้าง
วัว
ยังกับวัว ไม่เอาได้เหรอ
<laughs> ยังกับวัว
รอไว้เลยอ่ะโอ้โห
<laughs>
แนวเด็กค้างไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะอ่ะอย่าลืม
กดไลค์กดติดตาม
ให้
พวกเราด้วยนะ
อ่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย